หงแดงลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะปล่อยพี่ม้าพลังใบหลุยส์ ดิอาซออกจากทีม แต่ก่อนจะไปรับชมและรับฟังกันก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมส่วนเพื่อนๆท่านไหนสนใจเข้าครอบครัวเดียวกับผมเนี่ยแค่ทุกคนปัดขวาไปที่ใต้รูปหน้าโปรไฟล์อ่านทำความเข้าใจสักนิดนึงแล้วคลิกไปในนั้น หรือไปทาง แอท เอส ที เจ็ดเจ็ด รับรองได้เลย ฟุตบอลเน้นฟุตบอลตัวจัดเต็มนะครับผมแล้วก็ทัศนข่าวสารข้อมูลฟุตบอลแบบคมชัดลึกเนี่ยไปทางนั้นโอ้โหหวานเจี๊ยบแน่นอนครับผมแล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมเล่นร่วมสนุกมากมายเลยนะครับผมในครอบครัวของผมเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าใครเข้าไปในนั้นบันเทิงบันเลงใจแน่นอนครับผมแล้วก็หวานเจี๊ยบทุกวันแน่นอนครับและอย่างที่รู้กันว่าหลุยส์ ดิอาซปีกซ้ายพลังใบของลิเวอร์พูลเนี่ยมีข่าวหนาหูมากกับทีมจากลีกซาอุนะครับผมอย่างเช่นทีมอย่างอัลนัสเซอร์นะครับผมสงสัยแล้วอัลนัสเซอร์น่าจะเล็งเห็นว่าดิอาซน่าจะไปเป็นตัวแทนของซาดิโอมาเน่ได้นั่นเองครับผมผมก็ไม่รู้ว่าอัลนัสเซอร์เป็นอะไรกับลิเวอร์พูลนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับปีกซ้ายของลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมเพราะว่าซาดิโอมาเน่เองก็เป็นนักเตะอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับผมแล้วดิอาซก็เป็นนักเตะของลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมแล้วก็มีสื่อชื่อดังแบบเจ้าดังๆของลิเวอร์พูลเลยนะครับผมออกมารายงานว่าอย่างพอจอยออกมาระบุว่านะครับผมลิเวอร์พูลเองไม่ได้มีแผนขายหลุยส์ ดิอาซออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผมแต่และตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อเสนอใดๆจากทางอัลนัสเซอร์นั่นเองนะครับผมช่วงซัมเมอร์เนี้ยเป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วนะครับผมที่ว่าลิเวอร์พูลเองถูกติดต่อมาจากทีมดังอย่างอัลนัสเซอร์นะครับผมเพื่อจะมาขอซื้อหลุยส์ ดิอาซด้วยราคาเยอะสูงอยู่พอสมควรนะครับผมที่ แปดสิบห้า ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับผมรวมถึงบาร์เซโลนาด้วยนะครับผมทีมดังจากลาลิกาสเปนเองก็มีส่งแมวมองมามองหลุยส์ ดิอาซเพื่อที่จะเอาตัวไปร่วมทีมอยู่ทั้งสองทีมเลยนะครับผมแล้วก็เป็นทีมดังๆชั้นนำของประเทศทั้งนั้นเลยนะครับผมส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลเองก็ค่อนข้างงงมากนะครับผมกับข่าวว่าทำไมถึงอยู่ดีๆว่าหลุยส์ ดิอาซอยากจะย้ายไปอัลนัสเซอร์นะครับผมทั้งๆที่หลุยส์ ดิอาซเนี่ยเป็นคนสำคัญของอาร์เนอร์ สล็อตในชุดนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมและด้วยสไตล์การเล่นของหลุยส์ ดิอาซแล้วสามารถสวิตช์ไปเล่น false nine ก็ได้นะครับผมเล่นปีกซ้ายก็ได้อาร์เนอร์ สล็อตนั้นชอบมากๆแต่ก็เลยงงว่าทำไมถึงทีมใหญ่ๆอย่างบาร์เซโลนาเองแล้วก็อัลนัสเซอร์เองพร้อมที่จะชุ่มทุ่มเอาหลุยส์ ดิอาซในปีนี้นั่นเองนะครับผมและความสารพัดประโยชน์ของดิอาซเนี่ยถือว่าช่วยทีมของอาร์เนอร์ สล็อตได้มากเลยทีเดียวนะครับผมแล้วตอนเนี้ยอย่างที่บอกกันไปว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยไม่ได้มีแผนที่จะขายหลุยส์ ดิอาซออกไปนะครับผมแม้ว่าสัญญาของหลุยส์ ดิอาซเนี่ยจะเหลือกับลิเวอร์พูลสองปีนะครับผมแล้วตอนเนี้ยหลุยส์ ดิอาซเองก็อายุที่ ยี่สิบเก้า แล้วด้วยแต่ก็ลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้มีแผนที่จะปล่อยปีกคนสำคัญหรือกองหน้า false nine คนสำคัญรายนี้ออกไปอย่างแน่นอนครับผมผมเลยมองว่าดีลของหลุยส์ ดิอาซกับบาร์ซ่าแล้วก็อัลนัสเซอร์เนี่ยไม่น่าจะเป็นความจริงแน่นอนแล้วหลุยส์ ดิอาซน่าจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปอย่างน้อยๆสองปีแน่นอนนะครับผม